โอ้ยสมรักคำสิงเนี่ยไอบ้บ้าเอ้ยโดนเด็กหลอกคือเด็กมาอ่อยเหยื่อเอานมโชว์มึงก็เมาด้วยอะไรด้วยก็แถไปกับเขานะอย่าไปปฏิเสธอย่าไปปฏิเสธว่านั่นอย่าไปปฏิเสธว่าอะไรนะว่าไม่ได้ข่มขืนไม่ได้อะไรอย่างไงนะบอกแก้ตัวได้อย่างเดียวสำคัญผิดในข้อเท็จจริงผมคิดว่า คนนี้ยอายุ31แล้วนะแล้วก็ร้องเพลงเด็กมันอยู่เลยรวมตัวไปหน่อยผีดำดำซอยแล้วคงจะต้องเจียมตัวโอ้ยสวยชิบหายเลยบาสเลยบาสนางสารนะมีตังพวกก็หลอกไปลงทุนรถตลงรถตลี่ถูกโกงอะไรไปก็ไม่รู้คือผมมองว่าอย่างเงี้ยเอาเรื่องบาสนะคือเด็กเดีเด๋ยวนี้นะอย่าว่าแต่17เลย นในข้อกฎหมายเนี่ยถ้าไปบอกเด็กติดเจ็ดเนี่ยในเมื่อข้อเท้จริงมันเด็กติดเจ็ดเนี่ยไอ้บาสต้องให้การว่าผมเข้าใจว่ามันสามสิบเอ็ดสำคัญผิดในข้อเท้จริงเด็กมันโตอะใบหน้าอย่างเงี้ยนะเนี่ยอย่างไอ้หนูเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดสี่สิบอะไรเงี้ยนะครับมา แล้วก็ดันไปเมาหลับให้เขาถ่ายรูปด้วยถ้าผม,มเป็นพนักง,งานสอบสวนนะผมบอกไอ้หนูเอ้ยมึงไปทําอย่างนี้ได้ไงวะก็มึงไม่ไปกับเขาไม่ใช่เขามีดจี้ปืนจี้ไปแต่ถ้าเอาเด็กติดสองติดสามติดสี่ติดห้าไปนะมันต้องตกไปสมรักเลยนะแต่ไม่กล้าไปตกหรอกแม่นช้ำโลกเดี๋ยวมันต่อยเราตาย่าเลยแต่นี่เด็กมันสิบหกสิบเจ็ดแล้วนะนะครับแต่ เขาก็ไม่รู้นะว่าคนไปอยู่ในสถานบริการอย่างนั้นน่ะเป็นเด็กที่ผมสมัยผมยังรับราชการอยู่นะเด็กอายุแค่ส2บสองนะถูกพ่อแม่พามาค้าประเวณีแล้วผมเนี่ยมองเนี่ยถ้าผมมองเป็นเด็กๆเนี่ยผมจะเข้าไปห้ามเลยนะเดินมาตามโรงแรมอะไรเงี้ยหนูก็ผมเคยเล่าไงในคิดไหนไม่รู้เด็กบ้านโปองอายุ14อ่ี่ อหนูมึงทำไมยังไม่กลับบ้านหนูรอผัวบอกหืมเดี๋ยวพ่อตกว่ำเหรอะผมก็จับตัดผมเขาคนก็ด่าผมอีกว่ามีสิทธิ์อะไรไปตัดผมเขาผมมองว่าเป็นลูกเป็นหลานผมนะอยากให้กูเห็นมึงมาเที่ยวดึกๆอย่างนี้อีกนะมาเนี่ยนะแต่ว่าสมรักเขาเป็นคนดังนะแล้วก็เขากงจะรู้ว่าเริ่มมีสตังค์จากลูกสาวแล้วมั้งแม่นเลยสวยไปเลยเนี่ยเนะย สวยไปสวยไปสมรักสวยไปนะครับหมาผมไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะแต่เด็กสิบเจ็ดนะมันยังไม่ถึงสิบแปดพาเขาไปนอนก็โดนข้อหาพราะผู้เยาว์เข้าไปอีกพ่อแม่ก็เอาเรื่องอีกไอ้สมรักไอ้น้องบาสเอ้ยมึงก็เหมือนพระเจ้าวาดดังๆอะ่ะเจ้าวาดดังๆพระดังๆก็ต้องระวังนะเขารู้ว่าโอโหนี่จเจ้าวาดตรงนี้ดังเลยนะ เขาจะเข้าไปกราบท่านแล้วแม่ไม่ใส่เสื้อในไปก้มไปให้ท่านเห็นนมหน่อยนะเดี๋ยวก็ตกกันตกกันนมอะตกกันนมอะขนาดอาจารย์มิซุโอเนี่ยระดับไหนแล้วเนี่ยยังยังแพ้ภยัย่ะนะครับยังแพ้ภายตัวเองเ่ยไม่ได้เรื่องไขว่ามาถามเรื่องสมรักถามไม่ควรถามแม่ติกตอกจะแบนผมเนี่ยไม่รู้พูดอะไรไปเมื่อกี้เนี่ย